ขออนุญาตสื่อสารกับพี่ช่างภาพข้างในสตูนะครับ ขวามือผู้บรรยายครับ ขวามือผู้บรรยายนะครับขวามือผมนะครับ สองคนงานดีมากครับตอนนี้กำลังเกาะขอบดูมวยอยู่นะครับ ถ้าอยากคัดช็อตเรียนเชิญเลยนะครับขวามือผู้บรรยายครับ
รู้สึกว่าจะออกไปช็อตแรกเลยนะคู่นี้
ผมเห็นช้าไปแล้วใช่ไหม <laughs> เอา คู่รองครับ คู่ที่แล้วยก3นะครับคู่นี้เดี๋ยวดูครับ
คุณนี่ยกไหน
โอ้โหดู
หมัดทั้งศอกนะครับ
อ้าว
โยธาฤทธิ์นั้นครบเครื่องเลยครับ อยู่ที่การยืนระยะท่าทรหดเท่านั้นนะครับบางไฟนี่เป็นพระเอกเลยนะครับแต่บางไฟโดนต่อโดนนี่ ทำท่าจะยอมนะครับมาดูกันวันนี้เจอกับวันเผด็จ
เดี๋ยวดูครับ ซ้ายพยายามออกไปครับซ้ายหน้าของโยธาฤทธิ์ครับ แข้งขวาครับยาวๆครับ ถีบไว้ก่อนครับโยธาฤทธิ์ครับ แต่ขวาเจาะล่างคืนครับ วันเผด็จ
โอ้โห
คนออกลูกยาวอีกคนออกลูกคูหนักๆครับพี่ทิพย์นะ
จะเด็ดหัวเลยอ่ะโยธาฤทธิ์ เดี๋ยวดูครับผมมีลางสังหรณ์ครับว่าวันเผด็จนี่มีศอกมาครับบังลี นักมวยระยองที่ผ่านหูผ่านตาส่วนใหญ่แล้วเป็นมวยประเภทดุดันแล้วก็เด็ดขาดนะ
วันเผด็จนี่ก็ อาวุธแรงนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับแล้วก็มีลูกเตะขาแรงนะครับอยู่ที่โยธาฤทธิ์แล้วนะครับหลากหลายก็จริงเป็นมวยในรายการครับ
เอาถีบไว้ก่อนครับ ขยับเข้ามาโอ้นี่ครับศอกครับศอกครับ ศอกของโยธาฤทธิ์ครับถีบไว้ วันเผด็จเตะขวาเข้าไปโยธาฤทธิ์พยายามเตะคืนแต่โดนถีบสกัดครับไปไม่ถึงแล้วครับแข้งของโยธาฤทธิ์ครับ
ค่อยๆขยับเข้าไปเรื่อยเลยครับเจาะยางไปก่อนด้วยโอ้โหจะทอนลงมาให้เท่ากันให้ได้นะครับ เริ่มจะขยับเร็วขึ้นแล้วนะครับวันเผด็จมีเตะขาต่อยหมัดโยธาฤทธิ์นี่กาดไม่ตกเลยนะครับรู้นะครับว่าอาวุธของวันเผด็จนั้นแรงครับ
เสิร์ฟกันไปก่อนครับโอ้นี่พยายามล้วงมาเลยครับลำตัวครับ หมัดของ วันเผด็จนี่ขวาทิ้งบอมมาอีกแล้วครับ พุ่งเข้าหายุ้งข้าวเลยแล้วครับ ถีบสกัดไว้ก่อนครับ ซ้ายหน้าของวันเผด็จครับ ยืนกันใกล้ๆโยธาฤทธิ์ก็ถีบคืนเหมือนกันครับเตะขวาเจาะล่างมาครับเช็คช่วงล่างหน่อยสบายดีหรือเปล่าครับ
โอ้โห โอ้ยเฮ้ย เตะเน้นเลย เตะเน้นเลยครับวันเผด็จ
ชักจะโมโหนะครับโยธาฤทธิ์ชักจะโมโหนะครับ
ไม่โมโหได้ไงก็เตะให้เจ็บแบบนี้อ้าวยัดมาดีโอ้
เดินเหน็บเข้าไปโอ้โหแทงซ้ายไปดื้อๆนะครับดูว่าวันเผด็จนี่นะครับต่อยท้องต่อยหน้าเตะจอยางมาตามสูตรเลยนะครับความรุนแรงนี่ดูได้เปรียบแน่ครับ
อยู่กันใกล้ๆครับนี่ครับถีบมาเตะขึ้นแบบหนักๆเลยครับวันเผด็จครับจับได้เตะขวาเจาะล่างเตะขวายาวๆขึ้นเหมือนกันครับ เริ่มจะเจ็บเหมือนกันเลยครับต้องโต้คืนหนักๆครับ มวยที่ยาวกว่าอย่างโยธาฤทธิ์นะครับ ช่วงปลายๆครับยกแรกครับแหมจะไปยกสุดท้ายซะแล้วครับ
รีบไปไหนแม่คุณเอก
ยกแรกครับยกแรกครับ
เหมือนรีบนะเดี๋ยววันเผด็จบอกว่าได้ครับคุณเอกชุมพรเดี๋ยวผมจัดให้
<laughs>
ตอนนี้ก็ชิงจังหวะออกกันโอ้
โอ้
โดนซ้ายหน้าเข้าไปถึงก็ พูดกันเจ็บๆเหมือนกันแล้วครับมาดูยกนี้นะครับ เชื่อว่าน่าจะมีอะไรดีๆกันแล้วครับ
ขยับกันใกล้ขึ้นครับยกที่2คู่รองศึกเพชรยินดีครับโยธาฤทธิ์โยกไป ขยับครับ วันเผด็จเองไม่เร่งครับถีบยันไว้ก่อน นี่ครับ ถีบล่างหลอกๆแล้วก็สปริงข้อเท้าถีบหลังครับถีบโก้ถีบเสร็จก็เตะขึ้นบนเลยครับ ค่อนข้างที่จะเจ้าเล่ห์ดีเหลือเกินครับทางด้านของวันเผด็จ
อ้าว เดี๋ยวดูครับมีทั้งความเจ้าเล่ห์มีทั้งความหนักความแรงนะครับวันเผด็จครับ ส่วนโยธาฤทธิ์รูปร่างสูงยาวครับส่วนกรรมการบนเวทีบอกว่าชกกันหน่อยครับยกที่2แล้วครับ
ดูว่าโยธาฤทธิ์เริ่มจะขยับเข้าหาหรือเปล่านะครับโอ้ถ้าไม่เดินนี่ไปยืนตั้งรับนี่ไม่ดีนะครับวันเผด็จนั้นแรงทุกลูกทั้งลูกเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับมานี่มาเป็นชุดเหมือนกัน
ไปปล่อยให้ออกก่อนไม่ได้ครับอย่างที่บังลีบอกครับวันเผด็จหนักแรงครับ คมด้วยแล้วก็ออกแต่ละทีนี้ต้องการเผด็จศึกครับต้องการปิดเกมครับสัญญาณการต่อยหมัดแต่ละครั้งนี่ค่อนข้างที่จะหนักแรงมากครับ โยธาฤทธิ์ไปปล่อยให้ออกก่อนไม่ดีครับเพราะว่าพอโดนแล้วเนี่ยมันจะเจ็บครับบังลี
ก็ดูนะครับค่อยๆขยับเหมือนกันเกี่ยวได้โอ้โหโดนเจาะยางไปอีกแล้วนะครับ
นี่ไง
แล้วก็เล่นหนักๆด้วยนะครับวันเผด็จ โยธาฤทธิ์ยาวใหญ่นะครับต้องขยับเข้าหานะครับนี่นะครับโดนศอกอีกแล้วดูไปชกในเกมตั้งรับนี่โอกาสที่จะพลาดนี่มีสูงเลยครับ
โอ้ลูกทำโทษลูกศอกครับแม่ แล้วก็อีกหลายๆลูกครับวันเผด็จออกหนักเลยนะครับ โยธาฤทธิ์ขยับเข้ามาครับเตะขวาเข้าไป
โอ้ย
ทำไมโอ้เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่โดนอะไรแค่เสียหลักโอ้ยตกใจเลยบังลี
ใจหายใจคว่ำไหมใจหายใจคว่ำไหม
โอ้ยตกใจเลย
เอาละครับถึงเสียหลักแต่ว่ามันเต็มแข้งดีเหลือเกินเลยครับเรียกว่าลงคาแข้งแล้วครับ มาดูกันนะครับจากนี้ไปนี่เชื่อว่าเกมน่าจะสนุกแน่นะครับโยธาฤทธิ์ก็เริ่มจะได้ใจนะครับเดินขยับเข้าไปหา
แลกแข้งกันอยู่ครับ ไม่ถึง1 นาทีนะครับยกที่2ถีบไว้ก่อนครับวันเผด็จครับนี่ซ้ายครับออกหนักๆไปไม่ออกสิ้นเปลืองนะครับดูจังหวะดูช่องแล้วพยายาม เอาแบบเหมาะเหมาะเหม็งเหม็งครับเตะขวามาครับโยธาฤทธิ์
เริ่มใช้ความยาวแล้วครับ เนี่ยครับยืนห่างๆออกยาวๆได้แข้งขวาต้องมาครับโยธาฤทธิ์ ไปปล่อยให้วันเผด็จออกก่อนไม่ได้ครับวันเผด็จเองก็ผ่อนเกมมาอู้นี่ครับ ยัดเข่าขวาดอกนี้ครับ อัดเข้าไปที่ใต้ราวนมครับจุกหัวใจหรือเปล่าเมื่อสักครู่มึงลี
เรียกว่าแทงเข้าไปดื้อๆเลยนะครับดอกนี้นี่ วันเผด็จเองมาแทนด้วยนะครับก็ต้องขยับพยายามจะปิดเกมเหมือนกันเลยครับจะเดินให้เร็วแล้วครับ ดูว่าแต่ถ้าเดินแบบนี้โยธาฤทธิ์ไม่ตกใจไม่กลัวนี่ก็ไม่ใช่งานง่ายแน่พอมีโต้ตลอดด้วยนะครับทั้งแข้งเอาขยับเข้าไป เปิดเกมออกอาวุธกันเต็มตัวแน่นะครับเดินขยับแล้วนะครับโยธาฤทธิ์ยาวใหญ่มีแข้งซ้ายนำไปก่อนแล้วก็โอ้โหมาโดนเกี่ยวล้มลงไปอีกนะครับเสียงเชียร์นี่สนั่นเลยนะครับโยธาฤทธิ์
โอ้มายกนี้เปลี่ยนเสิร์ฟเลยครับเดินเข้าหาครับโยธาฤทธิ์ครับ จังหวะก้าวเสียบจังหวะโยนเข่าทำได้ดีแล้วครับ ดูยาวดูแหลมเหลือเกินครับ แต่ว่าต้องระวังนี่ครับระวังลูกหนักลูกแรงด้วยนะครับถีบไว้ก่อนวันเผด็จต่อยลำตัวมาครับวงในพยายามมัดแล้วเด้งเอาขวาครับโอ้ยกสูงเลยนะครับ
พยายามใช้ความยาวแล้วครับเบียดเข้าไปครับถีบซ้ายไปก่อนโยธาฤทธิ์ ขยับครับวันเผด็จพยายามแย่ๆถีบสกัดเอาไว้ครับแล้วก็เตะเจาะยางไปทีนึงครับติดเบรกเอาไว้เบรกอยู่ไม่อยู่ครับโยธาฤทธิ์แย่ซ้ายหมัดหน้าแล้วก็แทงซ้ายยัดไปครับ จังหวะนี้ล็อกในแทงได้ทีนึงแล้วโยธาฤทธิ์พอใจครับบุรี
เรียกว่า
ล็อกรอกรรมการแยก
ต้องใช้รูปร่างที่ได้เปรียบนะครับขยับเข้าไปแทงซ้ายเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็จะปล้ำในดูว่าวันเผด็จนี่จะเล่นของหนักของแรงแล้วนะครับทั้งหมัดทั้งศอกเข้าในก็พยายามจะกดเอาไว้โยธาฤทธิ์ก็จะเบียดปล้ำในแล้วครับดูนะครับเกมนี้เดือดแล้วเอาดูนะครับประมาทไม่ได้นะครับโยธาฤทธิ์ ดักบวกแรงๆของวันเผด็จนั้นยังถือว่าไว้ใจได้นะครับ
โยธาฤทธิ์ก็แหมประมาทหมัดของ
โอ้
วันเผด็จไม่ได้ครับ วันเผด็จก็ประมาทเข่าของโยธาฤทธิ์ไม่ได้เหมือนกันครับ ช่วงแกยาวครับเดินก้าวเข้าหาครับถีบไว้ก่อนครับโยธาฤทธิ์ วันเผด็จพยายามเลือกช่องครับออกขวาครับวงในเสียบคืนเหมือนกันนะครับก้าวเข้าไปเสียบเลยครับโยธาฤทธิ์
พยายามไม่ปะทะกับวันเผด็จครับดูครับแต่ว่าจังหวะออกดีทั้งหมัดทั้งศอกนี่ออกไม่หยุดครับ โยธาฤทธิ์พยายามจะให้ติดมากกว่าเดิมครับถีบซ้ายนำเข้าไปวันเผด็จมีหมัดจิ้มติดเบรกครับ โยธาฤทธิ์ยังเบรกไม่อยู่โยนเข่าขวา วันเผด็จเกี่ยวแล้วเททิ้งไป
โอ้โหดูว่าทรงนี้นะครับโยธาฤทธิ์นี่ถ้าเดินไม่ติดตัวเดินไม่ถึงนี่จะเหนื่อยแล้วครับเข้าไปนี่โอ้โหทั้งศอกทั้งหมัดวงในตีได้ไม่ได้พยายามจะตีแล้วครับแต่ว่าโอ้วันเผด็จเองก็มีกดแขนไล่แขนเอาไว้ไม่ให้ตีง่ายๆนะครับวงใน
พยายามหวดเข้าไปครับแข้งของโยธาฤทธิ์ครับ เข้าไปโอ้ยเดินศอกเมาไม่เมาครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย สุดสุดสุด
โอ้ยจังหวะเข้าไปครับนี่ครับ
สะดุ้งเลย
ทะเลอร์ทะล่าไม่ได้เลยนะครับ พยายามศอกมาอีกครับแม่หลังจากที่ศอกก่อนหน้านี้ได้ผลนะพี่
ว่าเสียบเพลินแทงเพลินไม่ได้ครับโยธาฤทธิ์ หมัดศอกของดูครับวันประเด็นนี้หนักแรงทุกลูกครับคมด้วยมึงลี
นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับโยธาฤทธิ์จะประมาทไม่ได้เอาเลยครับมีบวกศอกด้วยเหมือนกันเป็นไงเป็นกันแล้วครับพยายามจะเสี่ยงแล้วเลยครับมาถึงตอนนี้ดูว่าวันเผด็จ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนบ้างเอา ไม่ยอม อุ้ย
มาชกในเกมตั้งรับโอ
โอ้โหเสียบ้
ยแทงเข้าไป มาดูนะครับเดินเลยนะครับเล่นตั้งแต่ต้นยกเบียดเข้าไป โอ้โห สนุกแน่เลยครับยกนี้ไม่รู้นะครับผลเป็นยังไงแต่เชื่อว่าเกมน่ะเดือดแน่เร่งเกมเป็นการใหญ่เลยนะครับโยธาฤทธิ์
คึกคักทั้งคู่คึกคักทั้งคู่ครับต่อยลำตัวไปคออยู่นี่ครับตีเข่าขวาเข้าไป
โอ้ยมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา เร่งเกมครับเดินหน้าลุยเข้าไปครับโยธาฤทธิ์ โยนเข่าจังหวะนี้ติดกำแพงดูในครับพยายามจะขวางไม่ได้แต่ตีไปก่อนครับโยธาฤทธิ์มาวันประเด็นเองก็ตีโต้ตีคืนมีทอนตลอดเหมือนกันครับลี
โอ้โหมาเดินเบียดเดินปล้ำในนี่เสียงเชียร์ก็หึมเวทีเลยนะครับโยธาฤทธิ์ดูว่าเริ่มจะได้ใจแล้วด้วยนะครับวันเผด็จเองก็วงในพยายามจะไล่แขนเอาไว้แล้วก็มีแทง สู้นะครับดูนะครับจังหวะแต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับโอ้โยธาฤทธิ์ดูนะครับจังหวะนี้นะครับ
โอ้ วงในพยายามควบใหญ่เลยครับโยธาฤทธิ์พยายามควบเข้าไปครับควบเข้าไปครับ พยายามยกขึ้นมาตีแล้วก็นี่ครับ แม่โยธาฤทธิ์เห็นแพรวพราวชนะครับอยากชนะบ้างครับ
อยากชนะก็ต้องพยายามครับชัยชนะทุกชัยชนะไม่ได้ได้มาแบบง่ายดายเอาเดินต่อโยธาฤทธิ์ยกเข่าเสียบไปทีนะครับแม่แต่ว่าคืนไปเหมือนกันวันเผด็จล็อกคอโยธาฤทธิ์ยังไงดีครับพยายามจะขย่มความใหญ่ขย่มแม่ขย่มไม่ไปบางทีเพราะว่าทางด้านของวันเผด็จเองก็ตั้งได้ดี
โอ้โหสถานการณ์นี้ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับมาถึงตอนนี้ มาดูกันที่วงในโยธาฤทธิ์นี่พยายามจะเบียดปล้ำในอย่างเดียวนะครับตามที่ทีมงานนั้นสั่งมาโอ้โห
อ้าว
นี่แหละครับจะไปปัดเขานะครับจะเสียหลักลงไปก่อนนะครับ
หัวปักพื้น
ลุยต่อครับโยธาฤทธิ์ครับคึกต่อครับคึกต่อครับถีบเข้าไปอ้าวจับได้ครับแหม่เทไปเลยครับ
โคม
วันเผด็จเดินเข้าไปครับ
ไอ้
ตีเข่าซ้ายถึงตัวแล้วถึงตัวแล้ว
เสียบ ไอ้ อ้าวเร่งแบบนี้ดูดีขึ้นมาครับนาทีสุดท้ายยกที่ 4โยธาฤทธิ์เริ่มจับได้เริ่มบินตีได้หมัดเปิดทางแข้งซ้ายเขี่ยเข้ามาอัด เข่าขวายัดเข้าไปพยายามเด้งตีเอาเร่งได้ดีครับต้องดูวันเผด็จล้มออกหูหายใจทางหูช่วยหรือเปล่าบางลีแบบนี้
เอามาดูนะครับจังหวะจะเร่งนะครับพยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับเดินเข้าไปแทงเข้าไปวันเผด็จนั้นมั่นใจชกในเกมตั้งรับโอ้โหแต่โดนเข้าไปเหนือเหนือเหมือนกันนะครับ2 ดอก 3 ดอกนี้นะครับจะได้หมัดช่วย
โอ้ย
โอ้โห เอาละครับ
ไม่นับ
ทิ่มลงไปดูนะครับในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่ 4 แล้วด้วยครับ
โอ้เขาได้ดีนะครับแล้วมาโดนหมัดนะครับโยธาฤทธิ์ครับแต่ว่าไม่ได้เมาไม่ได้โดนนับนะครับ
แล้วหล่นไปได้ยังไง
ยกนี้ถือว่ายกระดับเกมตัวเองได้ดีมากโยธาฤทธิ์
แม่จังหวะหล่นลงไปนี่มันมีลูกตามน้ำนิดนึงด้วยเมื่อกี้นี้5 วินาทีโอ้โหยกนี้นี่ต้องบอกว่ามันจริงๆครับ
โดยเฉพาะโยธาฤทธิ์นะครับคึกเหลือเกินครับ
ว่าจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่าถ้าไปเดินช้านี่ไม่ได้โอ้โหดูจังหวะการออกอาวุธก็ทำได้ดีนะครับทั้งแข้ง ดูครับเอาวันเผด็จ เองก็จะยุบจะย่นไม่ได้เหมือนกันนะครับมวยมาแทนแต่ว่ายกสุดท้ายแล้วจะคุมเกมได้หรือเปล่าครับ
เดินเข้าไปครับโยธาฤทธิ์ครับ พยายามคึกคักเข้าหาเหมือนเดิมครับเสียบเข้าไปเตะเข้าไปครับ
สถานการณ์แบบนี้ครับศอกของโยธาฤทธิ์ไปไหนบังลีต้นนี่มาตลอดอ้าวมาแล้วได้ยินเว้ยเฮ้ยโยธาฤทธิ์ได้ยินนะครับศอกมาแล้ว
ไม่น่าทักไม่น่าทัก
ถ้ามาแบบนี้ได้ลุ้น
แต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องนะครับ ดูครับโอ้โห อาศัยลูกเก่านะครับตั้งกำแพงหน้าเอาไว้วันเผด็จ ไม่สนแล้วครับโยธาฤทธิ์ถึงชั่วโมงนี้นี่มีอะไรต้องงัดออกมาให้หมดทั้งหมัดทั้งศอกแล้วครับต้องเดินเบียดเข้าไปพยายามจะ
จ้า
บวกศอกเหมือนกันครับ
เอา
นี่ครับ หมัดพยายามบวกมาแล้วครับวงในเสียบเข้าไปครับ โยธาฤทธิ์อย่าเพิ่งยอมนะครับโอ้โหเวลาเหลือเยอะเลยครับ นาทีกว่าๆครับ หมัดขวาต่อยเข้าไปครับเดินเข้าไปเจอแข้งก่อนครับวงในโดนป้ายหน้าขวางหน้าเอาไว้ครับแหมแทงไม่ได้ตีไม่ได้
ก่อนเกมการชกนี่ขึ้นมานี่เหมือนว่าโยธาฤทธิ์จะได้ซดน้ำซุปหวานๆลื่นคอนะบังลีนะกลายเป็นว่าซดไม่ได้ครับกระดูกจะติดคอหรือเปล่าแบบนี้บังลี
เดินช้าเดินช้าไม่ได้โอ้โหดูแต่ก็ยังพยายามฮึดอย่างเต็มที่เหมือนกันเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกนะครับเหลืออีก1 นาทีเศษๆนะครับให้โยธาฤทธิ์นี่ได้ลุ้นวันเผด็จนี่เอาดูนะครับเอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนวันเผด็จเอาพยายามจะฮึดโอ้แต่ว่าจังหวะมาโดนบวกอีก
โอ้
ศอกยังได้ลุ้นอยู่นะครับศอกยังได้ลุ้นอยู่นะครับ
โอ้เอายังมีโอกาสนะนาทีหนึ่ง ได้ลุ้น
ศอกยังได้ลุ้นอยู่นะศอกยังได้ลุ้นอยู่นะ
ศอกต้องมา
สับเข้าไปครับ
บวกไปเลยบวกไปเลย
สับเข้าไปไม่โดน แต่ต้องระวังเขาสวนคืนด้วยนะ <laughs> เอา สับเข้าไป
ไม่ต้องสนอะไรแล้ว
นั่นแหละโยธาฤทธิ์
บวกไปแลกไปมึงลี แม่แต่ว่า งัดศอกสับเข้าไป ดูครับแม่พยายามจริงๆโยธาฤทธิ์
ก็ถือว่ายังมีความพยายามนะครับพยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับแต่ว่าวันเผด็จนั้นดูจะมั่นใจคุมเกมนะครับออกซ้ายทีขวาทีไม่ปะทะด้วยตรงๆเข้าไหนก็ตั้งกำแพงหน้าไว้มือไม่ตกเหมือนกันแต่ในบางจังหวะก็มีศอกนั้นคอยบวกอยู่ พยายามจะกดเอาไว้นะครับเผาเวลาไปเรื่อยแล้วครับ
ช่วงท้ายๆแล้วครับ ยกที่ 5 ยกสุดท้ายโยธาฤทธิ์ สับไหมสับไหม ยังสับไม่ได้ครับยังสับไม่ได้ครับ
นี่ครับเป็นมวยมาแทนครับแต่ทำหลายคนทะเลาะกับแฟนครับเพราะว่ากันว่าเล่นมวยตัวใหญ่เมียไม่ด่าแต่ตอนนี้กำลังจะโดนด่าแน่แล้วบางทีแบบนี้
เอาละครับครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งนะครับ กรรมการสายยันเรือนเลืองนะครับเดินเก็บใบคะแนนแล้วก็หันมาชูมือให้ วันเผด็จลูกสวนนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยเลยครับมวยคู่นี้